Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมกับ Toyota Vios TRD Sportivo หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับผมราคานะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะใครที่กำลังมองหา Vios ไว้ใช้งานอยู่นะครับฮะกำลังหารถเก๋งนะครับไว้ใช้งานของ Toyota นะครับนี่ครับผมวันนี้มีเข้ามาใหม่แล้วอีกหนึ่งคันนะครับผมนี่ สภาพนะครับสวยๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะเป็น Vios TRD ด้วยนะครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับผมไปครับ นี่ผมเริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยนะครับคันนี้เป็นโคมไฟมัลตินะครับผม นี่โคมไฟใสๆนะครับสภาพดีมากครับผมตรงนี้นะครับ นี่หน้าเลนเงาๆนะครับผมนะ นี่อาจจะมี เหลืองๆบ้างนิดหน่อยนะครับผมตัวตัวนี้นะครับขัดได้นะครับขัดแล้วใสเลยเชื่อผมนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับนี่แต่ดูหน้าเลนนะครับผมใสสวยอยู่นะครับ ร่องรอยขีดข่วนนะครับรอยสะเก็ดหินนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะดวงไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นี่รวมถึงตัวหน้ากระจังนะครับตัวหน้ากระจังเนี่ยคิ้วบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะแต่จะมีคิ้วโครเมียมตรงนี้ตัดให้นะครับสวยๆเลยโลโก้เงาๆครับผมฉ่ำๆเลยครับโครเมียมนะครับคราบหมองคราบขี้เกลือไม่มีขึ้นเลยนะครับผม นี่ตัวดูตัวช่องลมกันชนหน้านะครับดูครับ นี่เป็นพลาสติกดำๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีตรงไหนฉีกขาดนะครับผมสภาพดีเลยนี่แดดมาพอดีเลยครับ เปรียงๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ให้ชมชัดๆเลยครับผมไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับนี่ดูครับดูหน้าโคมนะครับ นี่ครับผมแท้เดิมโรงงานครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับโคมไฟอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับผมสเกิร์ตหน้าครับผมแท้เดิมโรงงานแน่นอนครับผมเป็นของ TRD นะครับ นี่ครับผมดูตัวโลโก้นะครับ นี่ TRD Sportivo เลยครับผมแท้เดิมโรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับผม นี่ครับผมช่องลมช่องลมสวยๆนะครับรถเป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้สีไม่เหลืองนะครับ เงาเงาฉ่ำๆเลยครับผม นี่ครับ ดูเรนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมนี่โคมไฟเงาๆเลยนะครับแดดสะท้อนพอดีเลยครับผม ได้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ นี่ครับ สภาพดีนะครับผม ไม่เหลืองไม่หมองจนเกินไปนะครับผมนะตัวนี้นะครับตามอายุการใช้งานนะครับผม นี่รอยร้าวรอยแตกไม่มีนะครับผมนะ นี่สเกิร์ตหน้าครับผมสภาพดีมากนะครับ รอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยครับผม แนบชิดสนิทหมดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานครับผมฝาครอบเป็นพลาสติกสีดำนะครับสวยอยู่นะครับสภาพดีครับผม นี่ครับผมดูสีกันชนหน้ากับสีบังโคลนนะครับนี่สีเสมอกันนะครับ นี่สีขาวฉ่ำๆครับผมตัวนี้นะครับสีไม่เหลืองเลย ฝากระโปรงหน้าดูครับ นี่สีสวยๆนะครับผมสภาพดีครับ ใครที่กำลังมองหา Vios ไปใช้งานอยู่นะครับคันนี้นะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมแนะนำเลยนะครับสภาพดีมากครับ ดูครับเหลี่ยมสันบังโคลนหน้านะครับผมนะนี่รอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผม สภาพดีครับผม เหลี่ยมสันขอบบังโคลนต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับผม นี่ครับผมล้อแม็กนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กลาย TRD นะครับผม แท้ๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับ ไม่มีตรงไหนเปลี่ยนแต่งหรือว่าเพิ่มเติมมานะครับผม สวยเดิมครับผมล้อแม็กขอบสิบห้านะครับซีรีส์ยางหนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้านะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับ นี่ปียางอยู่นี่ครับผมคันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวดูดอกยางนะครับ นี่ดอกยางนะครับผมอ่าดูชัดๆเลยแก้มยางนะครับไม่มีรอยแตกรอยงานะครับผม นี่ร่องยางลึกๆนะครับผมดอกยางได้ไปอย่างนี้เลยครับร่องลึกๆอยู่นะครับ ใช้งานต่อได้เลยครับผมได้ไปยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับกระโหลกซุ้มล้อครับผมด้านในนะครับนี่ สวยเดิมครับผมช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยเดิมหมดครับพลาสติกซุ้มลงซุ้มล้ออยู่ครบหมดนะครับผมนะ รถไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับผมลูกค้าตรวจเช็คประวัติตัวรถได้เลยนะครับผม นี่ครับผมบันไดข้างนะครับ TRD แท้นะครับผม สวยเดิมโรงงานแน่นอนครับผมตัวนี้เป็นของแท้นะครับ นี่ไม่ได้ตกแต่งหรือเปลี่ยนมานะครับผมคันนี้นะครับสติกเกอร์ครับผม TRD นี่คาดตั้งแต่ประตูหน้ายันประตูหลังเลยนะครับ สวยๆครับผม นี่ Vios TRD หายากอยู่นะครับ นี่ครับผมสติกเกอร์นะครับคาดประตูนะครับยาวๆนี้เลยสวยครับผม ของ TRD นะครับเดี๋ยวผมให้ชมภายในรถนะครับผมไปครับ นี่ภายในเป็นโทนสีดำนะครับผม นี่คอนโซลคอนโซลนะครับผมนะสีดำสวยๆเข้มๆอย่างนี้เลยครับ แผงประตูใหม่ๆดำๆครับผมเบาะหนังนะครับเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะครับสไตล์ของโตโยต้านะครับผมนะนี่ TRD Sportivo นะครับเบาะแท้นะครับผมหนังแท้เลยตัวนี้นะครับ สวยเดิมโรงงานครับผม เบาะนะครับอาจจะมีร่องรอยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมนี่แต่หนังเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม สภาพดีอยู่นะครับนี่อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมนะกางกงกางเกงนะครับผม นี่แต่ว่าปีกเบาะนะครับผมนะตัวนี้แน่นๆอยู่นะครับ ไม่หักนะครับผมนะตัวนี้ครับผมนี่อาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างครับผม นี่แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมนะลูกค้าได้ไปนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผม สภาพดีนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเบาะผู้โดยสารนะครับผม นี่ครับได้ไปสภาพนี้เลยนะครับ นี่โดยรวมถือว่าโอเคนะครับผมนะสภาพนะครับรถไม่ช้ำนะครับผม นี่เบาะนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ครับทำความสะอาดได้ครับผมตัวนี้นะครับ นี่คอนโซลกลางนะครับผมนะเบรกมงเบรกมือทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม นี่ครับ กล่องเก็บของนะครับผมนะด้านกลางนี่สวยๆครับผมสภาพดีครับ นี่แผงกงแผงเกียร์ต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยครับผมหัวเกียร์สวยๆนะครับ แอร์อนาล็อกนะครับผมตัวนี้นะครับนี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะครับผมวันนี้ นี่พวงมาลัยนะครับรอยลอกล่อนไม่มีเลยนะครับผม นี่สวยเดิมครับ ไม่คดไม่งอนะครับผมพวงมาลัยสภาพดีนะครับผมคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับจด สองพันสิบห้า นะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ สวยเลยคันนี้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ นี่เลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับผมนะ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับเลขไมล์ แสนห้าสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เก้าปีนะครับผมนะไมล์แสนห้าผมถือว่าไม่เยอะเลยนะครับผมนะลองเฉลี่ยดูลองเฉลี่ยดูต่อปีนะครับผมนะตกไม่เท่าไหร่เองนะครับผมนะนี่ สวยครับผมสภาพดีเลยคอนโซลคอนโซลหน้านะครับผมนี่ นี่ครับผมใหม่ๆดำๆนะครับรอยขาตั้งกล้องนะครับรอยด่างคราบกาวไม่มีนะครับผมตัวนี้อาจจะมีอะไรติดมาด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่ แกะไม่ออกนะครับผมนะ <laughs> ได้เป็นแบบนี้เลยครับผมเอาไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับผม ใบสคบนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo นะครับราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมรถปี สิบสี่ครับผมจด สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์แสนห้าเท่านั้นนะครับผมนะเครื่องยนต์เบนซินครับผม สวยเดิมแน่นอนครับผมการันตีรับประกันให้เลยนะครับคันนี้นะครับผม นี่คอนโซลคอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆนะครับผม สวยเดิมครับแผงประตูประตูต่างๆนะครับผมนะดำๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนครับมันร้องเสียงดังนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม นี่มาดูโครงสร้างของตัวรถกันบ้างนะครับผมนะ นี่ครับผม ขอบเสาด้านในนะครับผมนะ นี่ครับ สวยเดิมเลยนี่ครับยางขอบกระดูกงูนะครับผมนะยางขอบประตูนะครับใหม่ๆดำๆนะครับผม อ่ะลองง้างให้ดูสักหน่อยครับผมนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมนะสวยเดิมหมดนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักมานะครับผม นี่ครับผมการันตีคุณภาพนะครับผมเกรด A แน่นอนนะครับ นี่ได้ไปครับผมไม่ต้องกังวลเลยเอารถร้านเรานะครับผม รถทุกคันนะครับคัดคัดสรรเกรด A มาแล้วทุกคันนะครับผมนะกว่าจะเข้ารับเข้ามาแต่ละคันนะครับผมคัดแล้วคัดอีกนะครับผม นี่ดูหัวน็อตกันบ้างครับผม นี่หัวน็อตนะครับผมรอยขันรอยแกะไม่มีเลยนะครับผมนะนี่ให้ดูชัดๆนะครับผมสีขาวกลางด้านในครับผมสีเดิมนะครับ นี่หัวน็อตครับผมสวยเดิมแน่นอนครับผมนะ ดูครับ นี่รอยขันรอยแกะไม่มีเลยสีภายในสีเดิมนะครับรอยต่อรอยทำสีไม่มีนะครับผม เหลี่ยมสันขอบบันไดนะครับผมตัวนี้นะครับ แทบจะไม่มีรอยลอกรอยร่อนเลยนะครับผมนะปกติจะชอบโดนรองเท้านะครับผมนะมันชอบลอกนะครับผมตัวนี้รอยขูด ไม่มีครับผมนี่กำมะหยี่นะครับผมนะ พื้นด้านล่างครับสวยเลยครับผมคันนี้นะครับสภาพดีมากๆครับผมสนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโทรหาพีนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้าครับผมตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับ มาเดี๋ยวมารับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวสองบ้างนะครับผม นี่ครับผมดูเบาะก่อนเลยครับผม นี่หนังดำๆใหม่ๆนะครับหนังแท้นะครับผมตัวนี้นะครับ แท้เดิมของ TRD เขาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ สวยๆครับผมเบาะตึงๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับผมนะสภาพดีนะครับตัวนี้ นี่รอยยับรอยขาดนะครับคราบสกปรกไม่มีเลยครับผมด้านหลังนะครับผม นี่พรมปูพื้นด้านล่างครับผมนะนี่พรมสีแดงอ่าพรมตาโตโยต้าสีแดงสวยๆอย่างนี้เลยครับผมของแท้นะครับ นี่เราให้ไปแบบนี้เลยครับผมได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับผมนะเติมน้ำมันขับใช้งานได้เลยนะครับผม รถทุกคันนะครับ รับประกันคุณภาพเกรด A แน่นอนครับผมนะ นี่เหลี่ยมสันขอบบังโคลนด้านในนะครับสีเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมบังโคลนนะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผม นี่ล้อแม็กครับผมสวยเดิมแน่นอนครับดู นี่ครับผม ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับผม ล้อแม็กครับผมรอยเบียดรอยครูดนะครับดูครับ นี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมผ่านการใช้งานดูแลรักษามาดีนะครับผมนะอันนี้อาจจะเป็นคราบเลอะนะครับผมนี่ล้างทำความสะอาดได้นะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อด้านในครับผมอ่ะมาดูกันบ้างครับนี่ สวยเดิมครับผม รอยตัดรอยเชื่อมของการทำสีไม่มีนะครับตัวนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่ารถทุกคันเช็คประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้นะครับ นี่สเกิร์ตครับผมตาโลโก้ TRD นะครับแผ่นเพจ สวยๆครับผมการันตีให้เลยคันนี้นะครับ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับผมนะโทรหาพีได้เลยนะครับกระจกหลังครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ไล่ฝ้าตัวนี้เลยนะครับนี่เลนไฟท้ายเลนไฟท้ายด้านขวานะครับ นี่โคมไฟใสๆนะครับสภาพดีเลย รอยเบียดรอยแตกไม่มีนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมนะนี่ด้านในนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ นี่มองเห็นไหมครับนี่ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลยจริงๆผมไม่ต้องให้เห็นก็ได้นะครับแต่ผมจริงใจครับผม <laughs> นี่ครับ เหลี่ยมสันขอบบางโคลนบางโคลนนะครับผมช่องไฟต่างๆนะครับแนบชิดสนิทหมดนะครับสเกิร์ตหลังครับผมแท้เดิมโรงงานเลยของ TRD แท้นะครับตัวนี้นะครับนี่มีไฟทับทิมด้านหลังครับผม ไฟครอบท่อไอเสียนะครับนี่ได้แบบนี้เลยครับผม สเกิร์ตหลังของแท้นะครับนี่เดี๋ยวผมไปดูแผ่นเพจโตโยต้านะครับ นี่ TRD Sportivo แท้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมกันชนหลังนะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผม เหลี่ยมสันคมๆสวยๆครับฝาทงฝาท้ายคิ้วฝาท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ โลโก้โตโยต้าครับผมเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมนะเป็นโครเมียมนะครับ นี่คราบขี้เกลือไม่มีขึ้นเลยครับผมสภาพดีนะครับสปอยเลอร์ฝาท้ายครับผม นี่ สวยๆครับผมของแท้หมดนะครับตัวนี้นะครับผมชุดแต่งอาจจะมีรอยครูดบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ นี่ครับผมนิดเดียวครับผมไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ นี่โลโก้ TRD แท้เดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับ TRD Sportivo ครับผมคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ผมบอกว่าเลยว่าคุ้มมากๆครับผมคันนี้นะครับ สำหรับคนมีงบ สามแสน ต้นๆนะครับผมนะได้ Vios TRD ไปใช้งานเลย นี่ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมสะอาดนะครับสภาพดีเลยกำมะหยี่นะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นี่แผงปิดฝาท้ายนะครับนะแผงปิดแผงตั้งท้ายดูครับ นี่พลาสติกนะครับสภาพดีนะครับผมนะรอยขูดแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวนี้ นี่ยางอะไหล่ครับผมอุปกรณ์นะครับอยู่ครบเลยนะครับถุงเครื่องมงเครื่องมือนะครับผมพื้นปูยางอะไหล่ดูครับ นี่พื้นเหล็กด้านล่างนะครับผมนะสวยเดิมหมดนะครับนี่รอยทรงรอยซีนะครับเดิมๆเลยครับผม ผมบอกได้เลยรถคันนี้ไม่มีการชนท้ายเปลี่ยนแผงตั้งท้ายมานะครับผม นี่เราการันตีคุณภาพให้เลยนะครับ นี่ครับผมให้ชมชัดๆครับผมโอ้ยขออภัยครับ นี่ให้ชมชัดๆเลยครับผมซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับ สีเดิมครับผมเป็นสีพื้นด้านล่างนะครับนี่ สวยครับ อ่ะมาชมฝาท้ายกันต่อครับผมบานพับฝาท้ายนะครับผมดู เป็นสีเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนี่ สภาพดีนะครับฝาทงฝาท้ายเดิมหมดนะครับผม นี่ครับ สวยครับ นี่ดูครับผมหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขนะนี่ให้ชมชัดๆเลย ใครที่กำลังหารถไปใช้งานอยู่นะครับนี่เม็ดทรงเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ นี่รอยซีลรอยตะเข็บซีลจากโรงงานเดิมๆนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ไม่ได้ไปทำมาใหม่แน่นอนนะครับผม นี่ขอบรังลงรังน้ำต่างๆนะครับรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมหมดนะครับ ยางขอบฝาตรงฝาท้ายนะผมไม่มีรอยเปื่อยยุ่ยนะครับผมนี่สภาพเดิมๆเลยสวยๆครับคันนี้ ผมบอกเลยคันนี้ครับผมคุ้มค่าครับผมนะใครได้ไปนะครับ Vios TRD สวยๆนะครับ นี่เลนไฟท้ายด้านซ้ายครับผมโคมไฟสวยๆใสๆอย่างนี้เลย สภาพดีนะครับล้อมงล้อแม็กดูครับ นี่รอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับแท้เดิมสวยเดิมหมดนะครับสติกเกอร์นะครับ TRD นี่สกงสเกิร์ต สวยครับผม นี่ครับผมห้องผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ ขอบบังโคลนหลังด้านซ้ายดูครับนี่ สีสวยๆใสๆครับผมแผงประตูใหม่ๆดำๆนะครับ นี่ครับผมล็อกดงล็อกเด็กมีให้หมดนะครับผมคันนี้นะครับ สภาพโดยรวมผมบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะครับเป็น Toyota Vios TRD Sportivo นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับจด สองพันสิบห้า นะครับผม นี่สภาพสวยเดิมหมดนะครับ นี่ครับผมไฟเลี้ยวมุมบังโคลนนะครับล้อมงล้อแม็ก แท้เดิมหมดเลยครับผมคันนี้นะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ดี ไอ นะครับผมนะเครื่องแท้เครื่องเดิมของทาง Toyota เขาเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมนะเชื้อเพลิงเบนซินนะครับตัวนี้นะครับสี่สูบนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผมห้องเครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยครับผมดูห้องเครื่องเกลี้ยงๆนะครับตัวนี้สะอาดมากนะครับผมภายนอกสวยภายในสวยนะครับคันนี้ห้องเครื่องสะอาดเลยนี่ดูแผงหลังเครื่องนะครับแดดส่องให้เห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผมท่อยงท่อยางต่างๆนะครับผมนะคราบน้ำมงน้ำมันไม่มีนะครับกระปุกน้ำมันเบรกครับผมนี่หม้อลมเบรกด้านในนะครับผมนะสวยๆเดิมๆใหม่ๆนะครับ นี่ครับผม ชุดเบ้าโช้คนะครับผมนะดูเม็ดอาร์คครับผมนะนี่เดิมๆหมดเลยนะครับรอยทรงรอยซีลตะเข็บต่างๆนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับผม นี่ยางแท่นเครื่องหรือว่ายางแท่นเกียร์นะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่เดิมๆครับผม นี่ไม่มีตรงไหนฉีกขาดนะครับผมนะ สวยครับ นี่กระปุกน้ำยาฉีดกระจกครับผมคอทงคอท่อต่างๆไม่มีรอยแตกหักนะครับผม นี่ซับในด้านในของตัวบังโคลนหน้าด้านขวานะครับผมสวยเดิมหมดเลยครับผมหนูดูส่องดูด้านไปเข้าไปด้านในนะครับผมบอกเลยรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับผม นี่รับประกันคุณภาพให้เลยครับผม นี่ครับผมหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะ นี่ครับ เดิมๆเลยครับผมคานยึดเบ้าไฟหน้าด้านขวานะครับผมนะคานตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับ นี่ไม่ผ่านการทำสีมาแน่นอนครับผม คานหม้อน้ำนะครับผมนี่ด้านบนนะครับสวยเดิมหมดเลยครับผม นี่แต่ตัวนี้มันจะมีพลาสติกปิดคานบนปิดอยู่นะครับผมนะอาจจะไม่เห็นคานหม้อน้ำชัดๆนะครับผมแต่ผมการันตีให้เลยครับผมว่าคานหม้อน้ำสวยเดิมแน่นอนนะครับ นี่ครับผมคานยึดเบ้าไฟหน้าด้านซ้ายนะครับนี่หัวน็อตครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะสีคานตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับ นี่สวยเดิมแน่นอนครับผม ลูกค้ามั่นใจได้เลยออกรถร้านเรานะครับรถผมบอกเลยรถร้านเราคัดเกรด A ทุกคันนะครับผม นี่ครับผม หัวน็อตตรงนี้นะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่รอยขันนะครับผมนะเหมือนจะเป็นคราบเลอะนะครับ นี่ครับผม สวยครับผมนี่เบ้าโช้คครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่ส่องเข้าไปด้านในให้เห็นชัดๆเลยครับผม นี่ให้ชมหัวน็อตชัดๆเห็นชัดๆกันเลยนะครับนี่น็อตยึดฝากระโปรงหน้านะครับน็อตยึดบานพับไม่มีรอยขันรอยแกะเลยครับผมฝากระโปรงหน้าแท้เดิมแน่นอนนะครับนี่ดูเม็ดอาร์คนะครับ ผมบอกเลยว่าดูในคลิปไม่ชัดมาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนะร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เข้ามารับชมตัวรถจริงได้เลยโทรหาพี่เลยครับผมนี่นัดนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่ครับหัวนงหัวน็อตต่างๆสวยเดิมหมดนะครับแผงจิ้งหรีดใหม่ๆดำๆอย่างนี้เลยครับผม นี่ได้ไปผมบอกเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นี่หม้อกรองมาใหญ่ดำๆท่อองค์ท่อแอร์ท่อ นี่ครับผมท่อหม้อน้ำนะครับผมนะสวยๆครับผม นี่ แผงหลังเครื่องเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยนะครับได้แบบนี้เลยนะครับผมโทรหาพี่เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Vios TRD Sportivo หนึ่งจุดห้า คันนี้นะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดเลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยครับผมนี่เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ รอเป็นไฟแนนซ์ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับผม นี่ครับผมถ้าดูในคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบถูกใจนะครับผมนะรีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของโอนจองได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ